เอาละเริ่มตกกันเลยดีกว่า อือหือวันนี้ลมแรงมากเอ้ยไม่ใช่คลื่นน้ำแรงมากเลย แล้วเราแม่งตกอ่า ตกลอยตก balance อย่างเงี้ย น่าจะ ความบรรลัยน่าจะเกิด <laughs> มันน่าจะพัดไปนู่นนะ แต่แต่ไม่แน่ วันนี้แดดมีออร่านะครับวันนี้มารับวิตามินดี จากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวก็รู้ว่า ใครจะอยู่ทนอยู่นานนะครับ มีบ่นอปลานี่มีบ่นอ เฮ้ยปลากินเว้ยแม่เมื่อกี้เห็นแวบๆอื้อหือไม่ติด โอ้โหไม่ติดอีก แม่ของจริงเว้ย ปลามันเรียนจบอะไรมาวะเนี่ยเก่งจังวะ เอาใหม่สิ กินไม่กิน จะกินไม่กิน <laughs> จะกินไม่กินฮะ จะกินไม่กิน ไม่กินยกนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดนะครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ด เมษายนวันนี้เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ เนื่องจากวันสงกรานต์เนี่ยมันติดกับวันเสาร์อาทิตย์มั้งเขาก็เลย เอ่อชดเชยวันธรรมดาให้อีกหนึ่งวันนะครับ ก็เลย หยุดกันยาวมากเลย ก็หยุดยาวมันก็ดีสำหรับ บางอาชีพนะครับบางอาชีพก็ไม่ไม่ค่อยดีอย่างเช่นอาชีพฟรีแลนซ์นะครับ อย่างอาชีพฟรีแลนซ์นี่ก็จะไม่ดีเพราะว่า มันหยุดนานเกินไปรายได้ที่เขาได้ต่อวันมันก็ ไม่มีนะครับ กินขนาดนี้ไม่ติดไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เป็นไงล่ะมึงหืม ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับตัวแรกของวันนี้นะครับ ปลาแขยง นะครับ บึ๊บเป็นไง เดี๋ยว เราต้องเอากระชังลงน้ำซะหน่อย จะได้รู้ว่ามาถึงแล้วนะ วันนี้ไม่มีใครมาตกปลาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะให้ปลาใครละทีนี้ อ้าว เฮ้ย มีซากปลาอยู่ตัวหนึ่งแฮะ เอ้ย เอาออกไม่หมด ตายเลย เน่าแล้วมั้งเนี่ย เหม็น เฮ้ย หนึ่งตัว แหม มีฝีมือเหมือนกันนะเราเนี่ย อุ๊ย ทำไมแดดมันเริ่มร้อนๆ สงสัยต้องเดินไปเอาร่มมากางแล้วล่ะ โอ้โห เริ่มไม่ไหวจ้ะ เหม็นมือด้วย ล้างมือหน่อย อืม ไม่ไหวจ้ะ นี่ ร้อนๆก็มีน้ำ ที่นี่มันตกปลามันดีอย่างคือว่ามันได้ลม มันได้ลมด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำด้วย มันก็ความร้อนมันอาจจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าปกติผมไปบ่อเนี่ย โอ้โห ร้อนมากนะครับ ร้อนสุดๆ คือมันสะดวกสบายเรื่องการซื้ออยู่ซื้อกินนะนะ แต่ว่ามันร้อนมากๆ เครียด ตกปลานี่มันต้องสบายๆอย่างเงี้ยครับ ปลอดโปร่งเนี่ยมีลมนะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยเห็นปะ เห็นพวกใบไม้พวกอะไรมันปลิวไหวไหม มันมีลมนะครับ ดีครับ ใครอยากมาตกที่นี่ก็เรียนเชิญ เรียนเชิญ อากาศมันดีสำหรับตกเล่นตกหัว แต่ถ้าใครที่สำหรับมาเอาปลาใหญ่ปลาอะไรก็อาจจะผิดหวังนิดนึง เพราะว่ามันไม่น่าจะมีหรอก แต่ตกเล่นปลาเล็กๆปลาอะไรเงี้ย ก็สำหรับคนที่มาผ่อนคลายหรือมีความสุขก็ได้อยู่ครับ ตกชิวๆนี่ ดูตัวที่สอง ตัวที่สองปลา เอ่อ ปลากระมังนะครับ เห็นบ่ครับ ไป เข้ากระชังไป เฮ้ย ยังไม่หลุด ยัง ยัง <laughs> ลงน้ำไป แล้วก็ตายห่าหรอกมึงอืม แยกกันหน่อย นี่ เฮ้ยอะ กินแบบเนียนๆ ดูมัน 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 ไอ้นี่ มันร้าย แน่ นั่นน่ะ พอหย่อนลงก็เอาเลยนะ ปลา อ่า เอาซะบ่ เอาซะบ่ Yeah นี่นะครับ ตัวที่สาม ปลาแขยง ครับ เราไม่มืออาชีพในการจับ เราต้องใช้ผ้าจับนะครับ เดี๋ยวมันปักมือเอา เจ็บเจ็บนะครับ เจ็บปวดรวดร้าว แต่ก็คงไม่เท่าเสียใจเพราะความรักนะครับ
A few moments later.
เอ้ย อืม มาแล้วตัวที่สาม นี่แน่ อุ๊ย โอ้โห หลุด เสียใจ โอ้โห รักคันมาก ดูดิ เกาะซะ วันนี้ไม่รู้ว่าคนจะมาเล่นน้ำเยอะเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะ วุ่นวายมาก เปิดเพลงตุ้มตุ้มตุ้มเสียงดังนะครับ ปลาไม่กินเลย เอาสิ แน่จริงเอาสิ กิน กินที่ กิน นี่แน่ โอ้โห นี่แน่ โอ้โห สับซะเต็มที่เลย ว้าว เฮ้ย บับ เมื่อวานก็ตกได้เยอะนะ ให้เข้าไปหมด ตนก็เอาแค่สามตัว เอ้ย ห้าตัว นี่ นายจะเก่งกว่าเราไม่ได้หรอกน้อง ตัวที่สี่นะครับ มา มีแต่คนบอกว่าตกยากๆนะครับ ที่นี่ตกยากตกยาก มันก็ถือว่ายากอยู่ครับ แต่ว่าเราต้อง เราต้องแก้ปัญหาให้เป็นครับ แก้ปัญหาอย่างมีสติ เราต้องรู้ว่า ปลามันมีขนาดไหน เล็กแค่ไหน หรือปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องแก้ปัญหาให้ เราต้องวิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้น ให้ถูกก่อนนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราวัดไม่ติดหลายๆไม้เนี่ย เรามักจะใช้อารมณ์นะครับ อารมณ์เรามักจะเริ่มมาแล้วเราก็จะเริ่มวัดแรงวัดแรงไปเรื่อย แล้วคราวนี้ก็ อารมณ์มันก็จะ อารมณ์ความโกรธมันก็จะ มันก็จะเพิ่มพูนขึ้นนะครับ แทนที่จะได้ปลาก็กลายเป็นเครียดนะครับ แล้วก็ตกไม่ได้ เอ้ย ไม่โดน โอ้ ขอโทษเด้อ อุ้ย
เก็บกันแหละ
ครับ เอาพี่มาแบ่งเอาปลาเร็ว
แบ่งแบ่งปลาไปกินนี่
เดี๋ยวไปกินอะไรผมเอาแค่สี่ห้าตัวนั่นแหละ
ปลาก็จะให้วิชาก็ให้มาให้ปลาอีก
ไม่เอาผมขี้ข้านทำมันหลายโพด ห้าตัวมันก็ผมกับพอแรงแล้ว มามาเอากระชังมาใส่มา
อุ้ยได้มาทุกวันนั่นนี่
ครับ มาเทเอาก่อน
เอาเทเลยเอาเจ้าของจับให้เถอะเอา เดี๋ยวแต่เจ้าของเจ้าให้เถอะเอา
เอาหมดนี่แหละเอา
อุ้ยเจ้ามืดยังไงหรอเดี๋ยวผมก็เรียกเอาตัวเดียวไปดิ
นี่นี่ผมเอาแค่เขาเอาแค่ห้าตัวเด้อ
อืม
ผมเอาตัวนี้
อืม
แล้วก็ อันนี้เขาเรียกขาวอีไทยใช่ไหม นี่
แม่นหรอวะ
เห็นไหม นี่ผมเอา สี่ห้าตัวห้าตัวนี่แล้วกันเอาที่เหลือแกเอาไป
เจ้าของก็ตัวอะไรหลายๆเจ้าของไม่ไปกินเนาะ
ผมเอาแค่นี้แหละ
กระโดดเอากระโดดเอากระโดด
เอาเอา เอาไปเลยทีนี้ครับ
ครับ โอ้ได้ปลาหลายตัวนี้
เวลาผมมาตกผมเอาแค่นี้ตลอดครับ ได้หลายแค่ไหนผมก็เอาแค่นี้ตลอด
ให้ทั้งวิชาให้ทั้งป๋าเลยทีเดียว
ผมไม่เคยเอาหลายกว่านี้หรอกครับ เพราะว่าผมเคยเอาไปหลายแล้วผมก็ไปทิ้ง ครับผมโอ้ยเอาไปแจกคนจนไม่รู้เท่าไรครับ ครับ ทำ
สวัสดีครับผม